เฮ้ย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 เหี้ย ลุยเข้าไป หมายมหาชนข้างถนนนี่ หมายมันก็จะเป็นหลุมแบบนี้นะครับอยู่ข้างถนนนะเนี่ยมันก็จะเป็นหลุมแบบแค่นี้นะครับเล็กๆแบบนี้เลยเดี๋ยวดูร่องรอยดิมีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยน่าจะเป็นข่ายนะข่ายเก่านะครับก็น่าจะลงแถวๆนี้แหละแล้วก็มีอะไรอีกอะโอ้นี่อะไรวะดูดิ อุ้ย เหยื่อตกปลานิลสูตรไหนไม่รู้ ไม่รีรอครับผมสาดเลือดไปก่อนเลยเลือดผมก็แช่ช่องฟิตมานะครับมันก็จะออกแข็งๆหน่อยนะ กะจะสาดให้หมดขวดแต่ว่าคงไม่ได้ละเพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งนะครับต้องรอให้มันละลายก่อนนะ ถึงกระบวยก่อนก็ได้เดี๋ยวค่อยทยอยสาดไปก็แล้วกัน วางไว้เนี่ย เนี่ยดูนะครับเนี่ยแค่เนี้ยเหงื่อเต็มหน้าเต็มเสื้อเลยนะโหอากาศแม่งโคตรร้อนอ่ะที่หมายตรงเนี้ยเมื่อวานเนี่ยผมสังเกตได้ว่ามีคนเขาจอดมอไซค์นะครับแล้วก็เดินมาตกปลาตรงเนี้ยผมก็เลยสอบถามเขานะครับว่าเขาตกปลาอะไรนะน้าเขาก็บอกว่าตกพวกปลาหมอแล้วก็พวกปลานิลตัวเล็กๆเนี่ยเขาก็บอกว่าไอ้เนี่ยนะครับเขาได้ปลาช่อนด้วยนะเพราะว่าเขาใช้ไส้เดือนเกี่ยวเป็นเหยื่อนะครับพอผมได้ยินเขาว่าปลาช่อนเท่านั้นแหละวันนี้ผมรีบมาเลยวันนี้ผมก็จะอัปเดตขึ้นมาหน่อยนะครับก็จะใส่ไอ้พวกไอ้ทุ่นตกกุ้งหรือว่าไอ้ทุ่นตกปลาสลิดเนี่ยก็จะใส่ให้มันเยอะๆนะครับเนี่ยใส่มาตามสายแบบนี้เลยนะแล้วก็จะมีทุ่นตัวสุดท้ายก็จะเป็นทุ่นใหญ่นะครับเหมือนเดิมเลยผมจะไม่อธิบายมากนะครับหลายคนก็คงจะทราบกันดีอยู่แล้วหากใครยังไม่เข้าใจเรื่องการตกลักษณะแบบนี้ผมทำคลิปแยกไว้แล้วนะครับก็คือบอกไว้ทุกอย่างเลย นี่ผมเตรียมเบ็ดมาแค่2คันนะครับจริงๆผมก็จะเอามา3นั่นแหละแต่ว่าอีกคันนึงมันไอ้นี่นะครับมอดมันกินนะมันผุนะครับก็เลยไม่ได้เอามากลัวมันหัก โหรอมันละลายไม่ไหวนะครับผมเลยตัดขวดนะแล้วก็โยนมันไปทางที่มันเป็นน้ำแข็งงั้นแหละ นี่ครับตับไก่ผมก็ซื้อมาครึ่งโลนะครับประมาณ62 บาท อันนี้ผมก็แบ่งส่วนหนึ่งมาตกปลาช่อนหน้าดินที่เนี่ยแหละแล้วก็อีกส่วนที่เหลือเนี่ยผมก็ไปลงเบ็ดโฟมพวกปลาช่อนปลาไหลนะเนี่ย คลิปกูจะโดนแบนไหมเนี่ย เกี่ยวไปเลย เบ็ดเบอร์15ครับผม ปึ๊ด เดี๋ยวแล้วก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับไปเดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็จะลงอีกคันหนึ่งเลยนะครับลงทั้งหมด2คันนะวันนี้ ลงไปแล้วนะครับ2คัน <laughs> เดี๋ยวดูกันว่าจะเป็นยังไงนะ โอ เค โอ้ยรอตั้งนาน <laughs> นั่งรอมาประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วเนี่ยอุ้ยหัวก็น่าจะประมาณศอกหนึ่งนะแต่ว่าไม่ค่อยอ้วนเลยนะครับ6-7 ขีดได้หรือเปล่านะเนี่ยถ้าอ้วนหน่อยนะแจ๋วเลยนะ <laughs> คิดว่าจะไม่กินซะแล้วนะเนี่ย ช่างกูไปไหนวะเนี่ย พูดถึงทำเลมันดีมากเลยนะครับตรงเนี้ยมันเป็นแอ่งเล็กๆเองนะแล้วน้ำมันค่อนข้างที่จะตื้นด้วยนะครับก็คือสเปคผมเลยอะตกปลาช่อนหน้าดินต้องแบบเนี้ยคือปลามันจะแบบมาเจอเหยื่อเราได้ง่ายนะครับถ้าน้ำลึกๆหมายกว้างๆนี่ก็ยากนิดนึงแต่ยังไงก็ต้องเน้นน้ำตื้นไว้ก่อนอะเป็นหลักเลย โอ้ เนี่ยถ้าเป็นการตกแบบหน้าดินปกติเนี่ยเราต้องส่งสายนะครับแล้วทำไมถึงต้องส่งสายนานๆทำไมถึงวัดแบบนี้ไม่ได้ก็เพราะว่าองศากับคันไม้ไผ่กับไอ้คันหน้าดินคันเบ็ดฝรั่งเนี่ยไม่ได้กันนะครับเฮ้ย โอ้จิบหาย เผลอหันหลังหน่อยเดียวลากไปเลยเอาเหี้ยติดกิ่งไม้เลยสัตว์เอ้ย แม่งเอ้ยเซ็งเลย <laughs> โมจะโมอยู่เมื่อกี้โอ้เสียดายเหมือนกันเผลอไม่ได้เลยหาเอ้ยเดี๋ยวก่อนดิเติมเลือดลงอีกดีกว่าไม่รู้ละลายยังอีกขวดหนึ่งก็บอกสารเลือดไปไหนวะเนี่ย หาเอ้ยไปโยนทิ้งไว้ไหนอีกอะ เหี้ยชะโดโอ้ยเบ็ดขาดเลยดูนั่นกำลังหากระบอกมาสาดเลือดอยู่ ดูดิ ขาดไปเลยตัวน่าจะประมาณเกือบ2 โลได้เลยมั้งเมื่อกี้ชะโดอ่ะผมเอาไม่อยู่นะผมไม่ได้เผื่อสลิงมาตกชะโดด้วยนะตัวลายพ้อยเลยเมื่อกี้ <laughs> ผมว่าทำไมงัดไม่มาวะใครจะไปคิดว่าร่องน้ำข้างถนนเล็กๆแบบนี้จะมีชะโดนะครับแม่งเอ้ยไม่มีสลิงด้วย โอ้ กูจะสาดเลือดไปก่อนแล้วกันเจอกระบอกแล้วที่ไปหากระบอกอยู่ ได้แค่นี้ทีละนิดทีละหน่อยมันยังไม่ละลายเลยเลือดที่แช่เป็นน้ำแข็งเนี่ยโหแม่งเหนือความคาดหมายจริงๆเว้ยมีชะโดเฉยโหกูสลิงก็ไม่ได้เอามาด้วย โอ้ยกูงานหยาบซะแล้ววันนี้สาย PE 80 ปอนด์นะครับความเขาเรียกความคมของฟันมันอะ ยอดบวกกับแรงกระชากแรงดึงอีกยิ่งไปกันใหญ่เลย ขอให้แม่งจะมาอีกกันแล้วกันชะโดเนี่ยไม่รู้แม่งจะมีกี่ตัวก็ไม่รู้ มาขาดแม่งขาดครับผมไม่มีทางเลือกจริงแล้วแม่งก็กินอยู่ข้างเดียวซะด้วยนะไอ้คันเนี่ยไอ้คันซ้ายมือเนี่ยโอ้ยคันขวามือไม่แตะเลยเหยื่อแปลกดีเหมือนกัน ส่งให้สุดตรงนี้ ที่แม่งแคบจัดอะหมายเนี่ยมันน่าจะแคบที่สุดเท่าที่ผมเคยตกมาแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวขยับกล้องมาทางนี้ก่อนนะครับแดดมันส่องกล้องนะเดี๋ยวมันพังนะครับมันร้อนปักอยู่ไหมเนี่ยตรงนี้ดินโคตรแข็ง จะได้ความไหมเนี่ยวันนี้ <laughs> ได้แค่ตัวเดียวเองนะครับปลาช่อนนะหลุดไป2แล้วก็ชะโดหลุดอีก1นะแต่อย่างว่าชะโดเราไม่นับดีกว่านะครับเพราะว่า ผมเนี่ยไม่ได้เตรียมตัวมาตกชะโดนะครับ ใช้ได้ข่าวใช้ได้ หลุดบ่อยๆไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะมีพวกเซียนมาแซะนะพวกเซียนที่จ้องจะมาแซะผมเลยเวลาทำปลาหลุดเนี่ย เฮ้ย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 เหี้ย ผมกำลังกินน้ำอยู่นะครับข้างหลัง เยี่ยล่างไม้ไปเลยเวน ตัวใหญ่ด้วยปลาช่อน gripper อยู่ไหน โหดูดิถ้าอ้วนนี่เป็นโลนะครับเนี่ยยาวกว่าศอกเลยนะครับเนี่ยหัวประมาณเนี้ยแต่ดูตัวแบบผอมมากอ่ะเดี๋ยวผมปล่อยแล้วกันนะโอ้ยแล้วหลงดีใจว่าได้ไซส์โลแล้วเนี่ยมันก็ไซส์โลจริงแต่มันผอมเอาเหยื่อมาก่อน ตับไก่ เอาไว้นี่ก่อนเดี๋ยวมันอิ่มโยนไปน้ำเดี๋ยวมันอิ่ม ปล่อยไปเลยแล้วกันนะครับ กินไม่ลงเห็นสภาพนี้ ไอ้เราก็หลงดีใจเห็นหัวลอยมาใหญ่ๆที่ไหนได้ตัวรีบมาเชีย เฮ้ยเมื่อกี้ผมกำลังมองนะครับมีคนมาจอดมอไซค์ดูเนี้ยแล้วก็ถามว่านั่งทำอะไร <laughs> ตาผมก็มัวแต่มองถนนหันมาอีกทีคันนี้ลากไปแล้ว มานั่งทำอะไรอยู่ข้างถนนก็มานั่งตกปลาสิวะโอ้โห <laughs> โอ้โหชิบหายกันแล้วงานนี้ดู หมอกินเบ็ดเบอร์15เย็ดเข้ปากฉีกเลย ว่าทำไมแม่งไปกระตุกกระตุกวะไหนๆก็ไหนแล้วเอากลับไปย่างดีกว่าครับผมนี่ตัวโตเหมือนกันนะเนี่ย เมฆมันออกแนวแบบครึ้มแล้วนะครับเนี่ยเหมือนแบบทำท่าเหมือนฝนจะตกอะยังไงซะเดี๋ยวผมก็จะลองสู้ต่อไปเรื่อยจนเอาให้ถึงที่สุดเลย <laughs> ปลาขึ้นแล้ว เยี่ยมมาเลย <laughs> เอ้ยเอาจนได้ ทะลุเบาอุ้ยเหี้ย ทะลุตาเลยตัวเนี้ยเออ โอ้ สมส่วนเหมือนตัวแรกเลยคล้ายๆกัน นี่เอาเบาตาครับผมโอ้ย แบบนี้ค่อยมีกำลังใจหน่อยนะครับตอนนี้ก็น่าจะประมาณบ่าย 2แล้วล่ะ นะ ช่อนนี่ช่อนของ ช่อนแน่ ของขึ้นแล้ว มาตัดเน้นๆแม่มากินตอนแดดร่มนี่เอง <laughs> ลงคอนะเนี่ย อ้วนอ้วน ลงคอไปเลยนะครับถึงว่ามันหยุดอยู่สักพักนะมันหยุดกลืนนี่เองนะเนี่ย โอ้ ก็ยังชั่วหน่อย <laughs> เริ่มชักสนุกแล้ว กับปลาช่อนได้แต้มที่4แล้วนะครับแล้วก็ปล่อยไป1นะ โอ้ ลากวุดไปเลยตัวนี้เว้ย เนี่ย เลือดเต็มเลย <laughs> ปลานี่มันไซส์แบบ ไล่ๆกันนะ เนี่ยตัวก็เป็นศอกแต่ว่าไม่ได้อ้วนอะไรมากมายนะครับเหยื่อออกก่อนนี่กินลึกไหมวะเนี่ย โอ้โห เชี่ย ทำไมเลือดมันเยอะจังวะ ได้4แต้มแล้วนะปลาช่อน <laughs> ตัวไล่ๆกันไว้น่าจะเป็นคอกเดียวกันหรือเปล่าวะเนี่ย พอดีกว่ามั้งครับเนี่ย <laughs> แค่นี้ก็พอกินแล้วนะและอย่างเย็นนี้ผมมีธุระด้วยนะครับเนี่ยโอเคงั้นก็พอแค่นี้แล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผมไปแล้วพอดีกว่า